สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันเกิดผมครับ ตื่นมาหยากแต่เช้าพี่น้อง <laughs> เก็บบ้าน ให้แม่บ้านมา เฮ็ดซอยเนาะจ้ะ จั่งซั้นบ่ไหว เอาลูกลงสิละพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังดอก เอาไว้รถอัน รถอันอิหยังล่ะเพิ่นเอิ้น รถวงกลมก็ ย่างออกไปทั่วทีปทั่วแดน พอเพิ่นไปเอาเนื้อกับไปเอาเค้กเนาะจ้ะเอาเนื้อมาไว้ท่าย่าง พากันมาหนูก็จะ ได้ไปซุปเปอร์ไปซื้อผักซื้อหยังมาเฮ็ดสลัด ซื้อมาเมื่อวานนี่อั่น มันขาดมันเหลือพี่น้องขาดเหลือหยังก็สิไปซุปเปอร์ใกล้บ้านนี่ล่ะจ้ะ เอ้ ก็สิบ่ได้หยังดอกยามมื้อเช้า <laughs> ได้นี่ล่ะ ก้อนคำก้อนแก้วนี่ล่ะ จ้าทุกคน ฮัลโหลฮัลโหล <laughs>
Mamma
กำลังเริ่มพี่น้องกำลังเตรียมของ สำหรับเมนูมื้อแลง
Sì.
Vado io dopo.
È già qua, eh? Mia dopo, vai, allo, allo.
Sì. ไปเปิดประตูให้สามีก่อนจ้า
Allo, allo.
จ้าทุกคน อันนี้ก็ ปอเปี๊ยะคุณแม่ทำเองหนูนี่ล่ะจ้ะเฮ็ดเองเฮ็ดห่อเมื่อวานนี่มื้อนี้ก็เลยทอดเนาะจ้ะเหลือ <laughs> อันนี้ก็ไว้จะห่อ มีแนว เดี๋ยวจะอั่นพาไปเบิ่งอันแผนกย่าง พบแมงวันก่อนจ้ะ แมงวันเข้าเพราะว่าอยู่โรงรถเนาะ นี่ก็จะเป็นผลไม้กำลังเฮ็ดอยู่จ้ะหนูกำลังเฮ็ดอยู่ ผลไม้ <laughs> อันนั้นแผนก มิวสิก <laughs> กำลังลง <laughs> สวัสดีครับทุกคน <laughs> หลังจากวันเกิดเมื่อคืนนี่เนาะจ้า บันทึกภาพบ่ได้เพราะว่า คนหลาย ค่ายุ่ง รับแขกก็เนาะจ้ามื้อนี้ก็เลยมาแกะของขวัญยามมื้อเช้า เพิ่นได้รถ <laughs> มันมีคันหนึ่งอยู่พี่น้องคันหนึ่งจะมีแนวจับข้างหลังนำแต่ว่าคันนี้มันคันน้อยเนาะจ้าเพิ่นขี่ได้สะดวกกว่า อีกคันหนึ่งที่อั่นมีอยู่แล้วนั่นคันสูงขาบ่ทันถึง มาเด้มันวืน เฮ็ดเสียงพร้อมเด้อพี่น้อง มันวืน เพิ่นพี่น้องพ่อเพิ่นกับเพิ่นน่ะสองจอสามจอ มาเด้ <laughs> สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสิ
ไม่เก่ไม่เก่จุกจุกจัก
<laughs> เออน้องว่างขาได้ดีจ้ะนาย รถ
สวัสดีครับจุกจุกจัก
ของขวัญจ้ะพี่น้องของขวัญ พอเพิ่นบอกมาแกะของขวัญว่าซั่น อาจจะมีอีก <laughs> จะหาบ่พอหาบ่ทันได้เจอ เบิ่งอันนึงว่างก็เทิงๆก่อน อันเพิ่นอันเพิ่นเอามาให้แล้วยากแล้วไปวางไว้ทั่วที่พี่น้องแนะนำหาเก็บเอา เพิ่นเบิ่น
ไปเลย
อ่ะมาหาแม่เด้อๆมาหาแม่อื้นอื้น อื้น อะไร
จ้าโอเค
เย่เย่เย่ไปแล้ววืนวืน อ่ะ ปกติเพิ่นก็มักรถอยู่แล้วพี่น้อง ไปแล้วจะไปไหน จะขี่รถไปกรุงเทพเหรอ ขี่รถไปกรุงเทพเหรอ ฮะจะไปเป็นเด็กแว้นเหรอใครจะเป็นสกอย สวัสดีจ้าพี่น้อง แต่งตัวบ่เรียบร้อยนะจักน้อยเพราะว่า <laughs> สุดอยู่บ้านเนาะจ้า ก็สิมาแกะของขวัญให้ลูกกับให้คุณพ่อเพิ่นเบิ่งก่อนจั่งสิลงไปล้างเครื่องย่าง เพราะว่ายืมหมู่มา อันในอันงานในปาร์ตี้บ่ได้ลงพี่น้องเพราะว่า อ่า คนหลายเนาะจ้ะวุ่นวายก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป อันนี้น่าจะเป็นอันนี้เบิ่งแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นอันของขวัญจาก
Rum rum.
ป้าเพิ่นป้าใหญ่ พี่สาวอันใหญ่อัน
Rum rum, Maggie. Rum rum.
สามีหนูจ้ะเพิ่นก็เกิดพร้อมกันกับลูกหนูนี่ล่ะเพราะว่า
Maggie.
เพิ่นจัดครบรอบห้าสิบปีปีที่แล้วหนูไปอั่นคลอดลูกอยู่โรงพยาบาลเนาะจ้ะ
Hello. Eve, hello.
เกิดเมื่อเดียวกันกับป้าเพิ่น
Alla mattina.
ก็เป็นการ์ดคำว่าเดเวนนี่กว่าดีกว่ากว่ากว่าดีคนคนน้อย Un anno sia Rosella sia Fabio Mattia Alessia ลูกเพิ่นเนาะจ้ะก็จะมีเพิ่นก็ให้เบิ่งก่อนนะเพราะเพิ่นย้านนั่นเอาว่าถ้าบ่มักก็เอาไปเปลี่ยนได้เนาะพี่น้องเอาใบเสร็จเอาหยังมาให้พร้อม เป็นเสื้อเพิ่นโทรถามหนูอยู่ว่าสิซื้อหยังให้หลานก็เลยว่าเอาจั่งซั้นก็เอาเป็นเสื้อผ้าหน้าหนาวก็ได้เพราะว่าอันเพิ่นใหญ่ขึ้นแล้วก็เสื้อผ้าอันที่อันเอามาแต่นำอันน้องสาวเพิ่นน่ะจ้ะมีแต่ช่วงแรกเกิดถึงหนึ่งปีอิหยังประมาณนี้เนาะแต่ตอนนี้ก็ได้ซื้อใหม่อยู่จ้ะเสื้อผ้าเพิ่นก็เลยเอาแบบว่าเป็นเสื้อผ้าได้ใส่มาเพิ่นก็เลยไปซื้อเสื้อผ้ามาให้เพิ่นก็สิคันสิซื้อหน้าร้อนมันก็สิอีกเดือนเดือนหนึ่งสองเดือนสิก็สิหนาวแล้วพี่น้องก็เลยบอกว่าเอาเป็นเสื้อผ้าหน้าหนาวมานี่ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวเพิ่นเป็นว่าตัว เอ็ม ก็คือมิกกี้เนาะจ้ะเพิ่นก็เลยซื้อมาให้หลาน
Maggie.
มันก็จะ เป็นเสื้อคือกัน
What's happened? Ah, cha cha.
เป็นหน้าหนาว
Cha cha. Cha cha cha.
อันนี้ก็จะเป็นจากอ่า
Yeah, yeah, yeah.
จากเพื่อนเพื่อนหนูและเพื่อนสามีเนาะจ้ะคนที่มาเฮ็ดอิหยังซอยนี่ล่ะพี่น้องมาจัดบ้านจัดหยังซอยเนาะจ้ะเพิ่นก็ให้ใบเสร็จมาให้ <laughs> ไว้ถ้าไปเปลี่ยนนำเพื่อเพื่อบ่ถูกใจหรือว่ามันมันใหญ่หรือว่าใส่บ่อันนั้นประมาณนี้พี่น้องก็
Ah, ah, uh,
ช่วงใหญ่
ah, uh, ah.
<laughs> เพิ่นฮ้องเอิ้นเอื้อยเพิ่นกันอันใหญ่พี่น้อง ก็สำหรับอ่า
It's not possible.
สิบสองถึงสิบแปดเดือนเนาะจ้ะก็สิก็เดี๋ยวก็ได้ใส่แล้วล่ะเพราะว่า
Maggie. Maggie, what's happened to you?
ใหญ่คราวเดียว เพราะว่าเสื้อผ้าอยู่ในตู้ก็เริ่มสิได้เก็บออกมาแล้วหนูก็สั่งแต่นำมันออนไลน์ให้ถูกๆเพราะว่าเดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนแล้วจ้ะอันช่วงช่วงน้อยๆนั่นก็เลยบ่ได้ซื้อของแพงให้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวเพิ่นว่าเพิ่นพากันแอบไปซื้อแต่ตอนที่ไปเที่ยวเกาะนำกันหนูบ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะเฮ็ดคลิปไปเที่ยวเกาะเพิ่นพากันไปซื้อเอาอยู่บ่บอกเก็บพากันเก็บไว้ก็เป็นเสื้อเชิ้ตจะเอาไปซักก่อนพี่น้องอันนี้อาจจะใส่เอาออกมาใส่ด้วยนี่
Mickey, I don't like that.
เพิ่นจะไปซักให้ อัน นี้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาว
Mickey, vieni qua. Vieni.
เสื้อแขนยาวเล็กน้อย
Ciao papà. Vieni.
เสื้อแขนยาวเล็กน้อยนะบ่แม่นว่ากันหนาวเดะพี่น้องกันลมกันฝนประมาณนี้เนาะจ้ะกันลมกันฝนก็อุ่นอยู่คันใส่ก็ใส่เสื้ออันนี้เข้าไปทับกัน มันก็ซื้อมาให้เป็นเซตไอโซนนอมาเลยอยากนอนน่ะได้ยินเสียงหาวแล้ววันนอนหนูก็สิได้ไปเฮ็ดแนวอื่นต่อไปเซ็ตอยู่ไสล่ะอะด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 ะกำลังซนพี่น้องห่างบ่ได้ต้องแนมตลอดมันบืนมันบืนโอ้ยังจังใส่ <laughs> อันนี้ก็เพิ่นจังป้าเนาะจ้ะเพิ่นก็เอาเงินใส่ซองให้นำเพิ่นบ่รู้จักสิซื้อหยังให้ <laughs> ปกติก็บ่บ่ได้ว่าสิของขวัญดอกพี่น้องเพราะว่ามากินมาหยังกันเนาะจ้ะบ่ได้บ่ได้อันนั้นนำของขวัญแต่ว่าเพิ่นสิซื้อมาให้หลานตั้งใจซื้อมาให้หลานประมาณนี้
Mickey, yeah,
อันนี้ก็จะเป็น
No.
เสื้อเนาะจ้ะ
<laughs> Michele.
อะดะอะดะอะดะเอามาเลยก็ได้
Eh, che bello!
สไปเดอร์แมน
Spider-Man, Spider-Man. La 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 la.
แล้วก็สิได้ ใส่นี่แหละพี่น้องถ้าดีแต่เอาออกพอดีไปซักเดี๋ยวเสียนบ่ได้ใส่เพราะว่าเดี๋ยวก็หนาวแล้วก็สิปีหน้าก็สิใหญ่พอดีหน้าร้อนก็เป็นเสื้อกีฬา
Cazzo Spider-Man, Spider-Man, Spider, Spider-Man,
เสื้อกีฬาอิตาลี <laughs>
Spider-Man, Spider-Man.
เป็นกระดาษทิชชู่กับ
<laughs> Mickey,
ครีมอาบน้ำกับ
what's that I do you? Oh my god, you're not beautiful for your record.
ครีมเป็นโลชั่นจ้ะของจำเป็นพี่น้องของจำเป็นที่ต้องใช้กะบ่ได้ห่วงละเกี่ยวกับราคาอิหยังพี่น้องได้ของที่มันได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช้อีหลีน่ะจ้ะเน้นอันนี้เพราะว่าคันซื้อมาแล้วมันบ่ได้ใช้มันก็เสียเปล่าถิ้มนะพี่น้องแพงซื่อๆก็บ่ได้มีประโยชน์นะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นของเพื่อนส่วนมากก็เพื่อนสามีแหละจ้ะเพราะว่าเพิ่น เพิ่นเอิ้นแต่หมู่เพิ่นหมู่หนูก็มีแค่สองคนเพราะว่าวันที่ยี่สิบสามนี่ก็จะจัดอีกนะจ๊ะกับยี่สิบสี่ก็ไปกับครอบครัวเพราะว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหากับวันเกิดสามีหนูก็เลยครอบครัวก็เลยจัดใส่กันนำเทิงลูกเทิงพ่อเพิ่นอันนี้ก็เป็นใบเสร็จอันอันให้ไปเปลี่ยนอยู่นี่เพิ่นจะให้แบบนี้มานำพี่น้องค่ะเฮาบ่ถูกใจเฮาก็ไปเปลี่ยนหรือว่ามันใหญ่มันน้อยประมาณนี้เสื้อแขนยาวเนาะจ้ะ
A car.
กับส่ง เพิ่นเอิ้นอีหยังพี่น้องส่งเอี่ยมเตะ เอาเด็กไปละ
Ah, che bello.
สำหรับ
E che vieni qua, dai.
อันนี้บ่ได้เขียนไว้ว่าจักปี แปดสิบ
Vieni qua con papà.
แปดสิบเซนติเมตร
No,
แปดสิบเซนติเมตรแต่ว่าเพิ่นน่าจะใส่ได้แล้วพี่น้องเพราะว่าอาจจะประมาณเจ็ดสิบหกเซนแล้วตอนนี้เพราะว่า
eh. Chi siete?
สองเดือนที่แล้วนะสูงเจ็ดสิบสามเซนหนักเก้าโลสามเนาะจ้ะ
Dai, mangia papà. Mangia, dai.
บ่ได้ไปสั่งมาสองเดือนแล้ว
Dai, dai.
เพราะเพิ่นบ่พาไป <laughs> ว่าเห็นว่าลูกโอเคอยู่ก็เลยบ่พาไป
Occhio, up, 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 piano, amore. Piano. Eh, guarda che è caduto già.
ให้ อยากนอนแล้ว วิมีมาเด้
Su, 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 su.
เวนี่เวนี่เวนี่มาหาแม่เลยลูกมาหาแม่ว่าอูชีเด้
Su. Che? È caduto.
มาหาแม่รัชชารัชชาไปเย่ตัวหมอเลยมาหาแม่โซนน้องง่วงนอนแล้วครับง่วงนอนแล้วครับมาหาแม่ครับผมมามาดูของขวัญหนูได้อะไรเนี่ยเร็วๆ
ครับผม
เห็นโทรศัพท์อะไรพี่น้องไปเศร้าเราพี่มานี่นานนานเศร้าแล้วนั่น <laughs> มานี่มาหาแม่มาหาแม่ก่อนโอ้ป้าป๋าจะเหยียบแล้วนะโอ้เห็นโทรศัพท์อะไรเศร้าบ่อยากหาเห็นโทรศัพท์เอ้ยครับผมนี่อะไรนี่ไงครีมหนูนี่ไงเอ๊ะเจ๊ดูผมได้อะไรผมได้ครีมผมได้โลชั่นทาผิวครับอันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้จักว่าของผู้ใดพี่น้องแต่เพิ่นให้กับมือหนูน่ะหนูอาจจะจำได้ไปแล้วเห็นอะไรเนี่ยเห็นแล้วก็เป็นเสียแขนยาวอีกจ้ะเพราะว่าใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วแขนยาวโอ้มันจะตกมันจะตกมันจะตก <laughs> โอ้โอ้นี่ยังไงนั่นมันกันน่ะอันนี้จะเป็นกล้องสุดท้ายแล้วพี่น้องจากเพื่อนสามีคือกันจ้ะผมมีหมองว่างพี่น้องว่ามีหมองว่างก็เพิ่นไปเล่นอันนั้นแล้วเพิ่นไปเล่นล่างแล้วโอ้จ้ามันคือแจงดีจ้ะบ่ได้เปิดไฟเนาะจ้ะเอ้ยนี่ไงนี่ไงไปหารถอีกแล้วไปหารถอีกแล้วใส่ไว้ก่อนนะแม่ไปเก็บให้เอาไปซักก่อนดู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 ซินี่มีอะไรมันจะ เข้าไปในกล่องเลย
Allora, te maestro papà di piccolo, non è che
ฮะ
Ma è maestro papà di piccolo.
Cosa piccolo?
Papà ti può mettere in mano.
No, non c'è. โอ้โอ้ลมซ้ำนั่น อันนี้จะเป็นกรอบรูปพี่น้องเบิ่งทรงแล้ว กรอบรูป กรอบรูปหลายหลายพี่น้อง <laughs> บ่ได้ไปปริ้นรูปมาใส่จักเที่ย ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง คนละเครื่อง จ้าเพิ่นมึนมาแกะของขวัญแล้วแล้วเนาะจ้ะ กะ บ่มีหยังหลาย ก็มีประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะเดี๋ยวเอาไปนอนก่อนจะได้เฮ็ดอ่าเฮ็ดอัน งานต่อ จะได้พักผ่อนพี่น้องเมื่อคืนนอนดึกจักหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่า อ่ากว่าจะส่งแขกหมดพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายมอเลยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนมิกกี้ บ๊ายบายก่อนนะเร็ว <laughs> บ่สนใจเราเห็นหน้าเหรียญแล้ว